ค่ะ
ตัวนี้ไม่ได้แล้ว
วันนี้วันแม
ตัวนี้
่
มันไปบ่เพลง
แอบบี้มาจัดงานวันแม่ที่บ้านตาเพิ่มนะคะ
มันมาบ่บัด ลุก
บ้านตาเพิ่มหลังบ้านกำลังทำสวนใหม่ สวยมากทีเดียว
ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6ห่วยว่ามันแข่งคุณหลายซุ่มแข่งอยู่พ่อว่าผม
ไปดูด้านนี้มั่งนะ
แต่ตัวนี้มันสิร้องง่ายนะลูกพี่ละเขาบ่ได้บืน ไอ้กระดอกกระแดกมันก็เข้า
แอบบี้ชอบมากเดินเล่นสนามหญ้า
แต่ว่าหันมัน ตรงโพด
แสบตาเลย ไม่ใส่รองเท้าด้วยป้าป้า
ไปไป ไป มา มา ไป
ไปเร็ว
มาเร็ว มานี่ บี้ แอบบี้
แย่อะไรอะไรลูก
บ้า แอบบี้บ้ามาแน่มาคุยหน่อยเร็วนี่มาคุยพูดไม่หน่อยเร็ว
บ้า บ้า
มา แอบบี้ บ้า บ้า
ฮึ
แอบบี้ บ้า บ้า เอ้
อืม เย
เฮ้้ เอ้ เอ้
เออ
เอ้
เออ
อ่ะเอา
ก็น้ำกันสองคน
เอามันเขาได้ร่องเราไปสิ ได้ร่องเราไป
หัว เหี่ยวหงหงไว้
เออ
เอาร้องเร็ว่
พ่อแม ย่า
โอ้ย
ลุงป้าจ้า อ๋อ ฝึกกายบริหารน้ำร้อง
ยกซ้ำนี่บ่ได้ก็บ่แม่น
น้ำร้องสิ
ทุก วันร่างกายแข็งแรง
เอ็ม
ฝึกกายบ
ถูกกายบ
ริหาร
ริหาร
ทุก
ถูก
วันร่างกายแข็งแรง อ๋อไม่ทำแบบนี้สมช่วยแค่วข้องว่องไว
ชมผวนเหี่ยว หง หง ไว้
รูปชมชมช่วย
คงคุ้ม ผวน
แคล้วคล่องว่องไว
เหี่ยว หง ไว้
ฝึกกายบริหาร
คง คุ้ม ผวน
ใกล้ก่อน
อปิ
กายบริหารทุก
บ้านของข้าหนู กัน บริหาร
เอาคือหลายเพลงนะ
ใช่บ้าน
ของฉัน
ของฉัน
อยู่ด้วยกันมากหลาย
อยู่ กัน มาใจ
พ่อแม่ปู่ย่า
พ่อแม่ ปู่ ย่า
ถ้านี่เห็นหนาแน่
เดี๋ยว
ป่า ตา ยาย หญิงข้าง
ถ้าท่าน่ะมันย้อนแสง
หน้า อา พี่ น้องมากมาย
อืม
ทุกคน ผูกไป เราเป็นพี่น้อง
เอ๊เก่งมาก
กัน บ้านของฉันดู กัน มากกาย พ่อแม่ปู่ย่
แม่แม่
ลุงป้า ตา ยา